เรียนจริงเมียนติ
นะ ไม่มีต้องสร้าง ครับสวัสดีครับวันนี้เราก็มาอยู่อู่ช่างเตี้ยนะครับผมฮะ
เรียนจริงเจเมียน
ไหน อืมต้องร้านอะไรเลยเนาะ ไปที่ร้านอะไรอะ รถรุ่นนี้อะไรเยอะแยะไม่ต้องห่วง
เมื่อนา บุญสริ
นี่ครับเรามาอยู่ช่างเตี้ยครับเรามาดูบันไดสปริงนะว่าช่างเตี้ยเขาติดตั้งยังไง ไหนไปสาธิตให้ดูหน่อย
นานไปดูนะ
ใช่ไหม
เขาก็ทำเหมือนสูตรสากลนั่นแหละ
ใช่ไหม แต่แต่โอ้ใส่สองอันมันมันไม่ใช่มันจะลงไม่ถึงพื้นบ่ ฮะ หรือเขามีแบบขายน็อตขายอะไรอีก นี่ครับสำหรับคนที่รู้ก็ ไม่โอ้ อู้
นิดหน่อย
นิดหน่อยใช่ไหม
เดี๋ยวรถก็เหยียบลงเอง
เออพอดีเดี๋ยวรถมันก็เหยียบลงเดี๋ยวมันนานๆไปเดี๋ยวมันก็ใช่ไหมล่ะ
ซอยอันนี้ด้วยมันก็หนักมาอีกนิดนึง
อืม เดี๋ยวมันก็หนักอีกพอดีโอ้แจ๋วเลยครับนี่ โอ้ยเบาหวิวครับเอามือเดียวก็ยกขึ้นนี่ โอ้ แจ๋วครับ สวยงาม โอ้โหสุดจัดครับ ช่างเตี้ยนี่ไม่ใช่ธรรมดาเหลือฝั่งนู้น
งมงมกับบันไดเนี่ยมาเป็นอาทิตย์แล้ว
<laughs> แต่ก็ทำจนได้ <laughs>
เปลี่ยนสปริงสองอันไปแล้วอันเดียวไปแล้วดูซื้อสปริงมาทิ้งยังสองคู่เลย
ซื้อ โอ้ซื้อมากี่อันนี่ แล้วทำไมไม่ไปหาของเก่าอ่ะ
นี่ของเก่านี่แหละ
นั่นน่ะทำไมมันดูดูเสียนดูเหมือนใหม่ๆอ่ะ
สปริงรถเก๋งอ่อน
โอ้มันอ่อนเกินเนาะ
ใช่ต้องใช้พวกดีแม็กอีซูอะไรเงี้ย
มันต้องปิกอัพ อืม เออ
มันทำซื้อมาทิ้งเลยไม่ได้
ของเก่าป่ะ แล้วให้เจ้าของเขาไปซื้อใหม่
ต้องไปซื้อ ต้องไปซื้อใหม่อีกคู่หนึ่ง
อีกคู่หนึ่งแบบนี้ต้องเอาแบบนี้
ต้องอันใหญ่ๆ
อ๋อ เดี๋ยวเราต้องเอาลวดมัดไว้ก่อนครับ อันตราย เดี๋ยวเราไปเดินเดินใกล้เดี๋ยวมันหล่นมา
เอ๊ะรถอะไรกระดึงยังจะลงเลย
<laughs> เดี๋ยวโอ้ไม่ได้ดิคนเราเวลามันมีเคราะห์นะ <laughs> มันลงมาแบบอัตโนมัติเลยดิ นี่ครับ นี่เขาเรียกว่า สปริงถัดเอา แล้วใส่ไฟยังไงอะ
หาที่ใส่จนเจอแหละ
ใส่ตรงนี้เลยเนาะ ทำที่ใส่ไฟตรงนี้เลยใช่ไหม โอ้ช่างเตี้ยไม่ใช่ธรรมดาครับ อัจฉริยะ อันนี้ก็สั่งแผ่นเหล็กมาแล้วแล้วก็ปูพื้น เกือบได้ส่งงานแล้วรถคันนี้ เทเลอร์โอ้ ขึ้นรถเกี่ยวได้สบายๆเลยนี่ รถเกี่ยวรถแมคโครนี่ ไออะไร ดี ซี ใช่ไหม พี ซี โคโมสุหรือโกเบนี่เจ็ดสิบขึ้นไปแปดสิบขึ้นไปครับ สวยงามเลย ผมก็ไม่ได้ลงคลิปหลายวันแล้วมัวมัวแต่วิ่งงานงานบุญ
เอาในว่าได้ย้ายเสียบอก
ครับ เสร็จแล้วเรียบร้อยแล้ว วันนี้แหละถึงได้มา มาลงคลิป ให้ เอฟ ซี ได้ชมกัน ก็มาอยู่ที่อู่ช่างเตี้ยครับตอนนี้ มาติดตามเทเลอร์ ไอ้บันไดสปริง ช่างเตี้ยบอกว่า กว่ากว่าจะคิดได้กว่าจะทำได้ ลืมสูตรครับไม่ค่อยได้ทำนานว่างั้น ช่างเตี้ยบอกว่าลืมสูตรไม่ค่อยได้ทำนานครับ แต่ก็ทำจนได้ โดยที่แบบสปริงช่วยดันยกแบบเบาหวิวครับ ไม่ต้องใช้ไฮดรอลิก เออไม่ใช่ธรรมดาแต่ถ้าเป็นรถใหญ่ก็ ใส่สองอันเนาะ ใส่ใส่ใส่สี่
ใหญ่ สามอันนั่นแหละ
เออ นี่แจ๋วเลยครับ เนี่ยไอ้รถเกี่ยวไอ้ร้อยยี่สิบรุ่นใหม่นี่ขึ้นสบายๆเลยเนี่ยหกล้อคันเนี้ย พอน้ำหนักรถเกี่ยว มันไม่เท่าหกล้ออยู่แล้วน้ำหนักอ่ะ อันนี้เขาจะให้ทำแบบไหนนี่ ฮะ
ยึดอันนี้เฉย
ยึดมันก็รั่วอะไรงั้นอ่ะ
เย้ก็หาวิธีไม่ให้มันรั่วเลยนะ
ก็มีแต่เอาเหล็กมากอดถังแล้ว
ก็นั่นแหละเขาถึงให้มาทำ
<laughs>
ก็ให้ช่างมาใช้สมองไง
ใช่ไหม
อืม
เอาเหล็กมากอดคอตรงนี้เลยเนาะ
เรื่องนี้อะไรนี่
ไหน
มือจับนี่
มือจับมือจับถือจับยกจับย้าย เออ นี่พาดยาวๆนี่เลยตรงกลาง ตรงกลาง
เปลืองเหล็ก
นี่แหละ <laughs> ถ้าถ้าเอ๋เปลืองอะไรเนาะ จะทำให้มันแบบแข็งแรงเนาะพาดตรงกลาง
เรื่องนี้
เอากระเบื้องมาเดี๋ยวเดินเหยียบบาดขาเจ้าของด้วยนี่ ใครเอากระเบื้องมาไว้ตรงนี้นี่ เดินไปเดินมาเหยียบบาดขาเจ้าของอีก ทุกวันนี้สะดวกสบายเนาะ ต่อแต่กับ แบตเตอรี่ก็ได้แล้ว
ห้าสิบเซน ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบครึ่ง
ให้ช่างใช้ช่างใช้สมอง อัน นี่สปริงโอ้ ดูก็ไอซื้อก็ไม่ดูเลย
ห้าสิบครึ่งเก้าเซน
แจ๋วเลย อันนี้สปริงก็ใส่แล้ว สปริง ก็เหลือแต่ปูแผ่นเหล็ก ปูแผ่นเหล็กก็เสริมนิดหน่อยพอดีแล้วโอ้ ไม่หนักครับ แล้วก็ทำขารอง ส่วนคันนี้ หน้าที่ต่อไปก็เดี๋ยวช่างสิงห์เขาจะมาจัดการ พ่นสีหัวรถคันนี้เก็บรายละเอียด เดี๋ยวช่างสิงห์ แล้วไอ้ไอ้สิบล้อคันนั้นเขาทำเสร็จแล้ว
สิบโลไหน
ไอ้หัวหัวลากนั่นนะ
เอาสีนะ
นั่นแหละ
คิดว่าเสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
ยังไม่ได้เข้าไปดูเลย
โอ้ งั้นเดี๋ยวต้องแวะเข้าไปหาช่างสิงห์แล้วงั้น กลัวจะยังไม่เสร็จ
ได้ไปดูเลย
เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับหลับคลิปนี้บ๊ายบายครับ ก็ มาติดตาม เทรลเลอร์หกล้อ ทำบันไดสปริงยก